รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันทุกเช้าวันอาทิตย์กับรายการ Visions of ASEAN พร้อมสาระดีๆ เรื่องราวที่น่าสนใจและความเป็นไปต่างๆ ทั้งในไทยและในอาเซียน คุณผู้ชมคงจะจำได้เป็นอย่างดีแล้วว่า อาเซียนนั้นประกอบด้วยสมาชิก สิบ ประเทศ และหนึ่งในเป้าหมายของการเป็นประชาคมอาเซียนนั้น คือการรวมกันเป็นหนึ่งเดียว แม้จะมีความแตกต่างทางเชื้อชาติ ศาสนา ภาษาและวัฒนธรรมแต่การเรียนรู้ความเหมือนและความต่างนั้น เป็นหลักสำคัญที่จะทำให้ผู้คนในอาเซียน เข้าถึงและเข้าใจความเป็นมาว่าแท้จริงแล้ว แม้จะอยู่คนละประเทศ แต่เราก็อาจมีภูมิหลังและความผูกพันกันมาตั้งแต่อดีต ดังเช่นสถานที่ที่เราจะพาไปชมในวันนี้ค่ะ เดินทางไปตามถนนสุขุมวิทสู่สุดปลายชายแดนทางภาคตะวันออกของไทยที่จังหวัดตราดถึงจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ ซึ่งปัจจุบันถูกกำหนดให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ และเป็นประตูการค้าฝั่งตะวันออกที่สำคัญอันดับสอง รองจากจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเชื่อมต่อกับประเทศกัมพูชา ผ่านชายแดนตรงจุดนี้จะเข้าสู่เขตอำเภอมณฑลสีมา จังหวัดเกาะกง ประเทศกัมพูชา ซึ่งมีประวัติศาสตร์ผูกพันกับสยามประเทศ กล่าวคือในอดีต จังหวัดเกาะกง เป็นส่วนหนึ่งของสยาม ด้วยทำเลที่เป็นเมืองหน้าด่านชายฝั่งทะเลตะวันออกของไทย ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ได้ทรงพระราชทานนามจังหวัดเกาะกงว่า ปัจจันตคีรีเขต หรือประจันตคีรีเขต เพื่อให้สอดคล้องกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อันเป็นจังหวัดฝั่งตะวันตกที่อยู่บนเส้นละติจูดเดียวกัน เรื่องราวโดยย่อเกี่ยวกับความเป็นมาที่ทำให้เกาะกงอยู่ในประเทศกัมพูชา กล่าวคือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร ร้อยสามสิบห้า รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ในยุคที่กองทัพฝรั่งเศสเข้ามาล่าอาณานิคมในภูมิภาคนี้ และปิดล้อมอ่าวไทย โดยได้ปักหลักอยู่ที่จังหวัดจันทบุรียาวนานถึง สิบ ปี และได้ถอนกำลังออกจากจังหวัดจันทบุรีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก แต่ได้ยึดเมืองตราดและปัจจันตคีรีเขตเอาไว้แทน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ฝรั่งเศสได้ทำสัญญาที่จะคืนเมืองตราด โดยแลกกับดินแดนเขมรที่ปกครองโดยไทยในขณะนั้น ได้แก่เมืองพระตะบอง เมืองศรีโสพล และเมืองเสียมราช ซึ่งไทยก็ยินยอมเพื่อรักษาดินแดนชายฝั่งตะวันออก แต่ฝรั่งเศสไม่ได้คืนปัจจันตคีรีเขตให้ และภายหลังสิ้นสุดยุคอาณานิคมฝรั่งเศส ปัจจันตคีรีเขตหรือเกาะกง จึงเป็นของกัมพูชาจวบจนทุกวันนี้ค่ะ บรรยากาศการเดินทางไปเยือนเกาะกง เมื่อผ่านด่านบ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่เข้ามายังฝั่งกัมพูชาแล้ว แน่นอนว่าจะต้องพบกับโรงแรม รีสอร์ท และคาสิโนที่เปิดให้บริการนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาพักผ่อนไปพร้อมๆกับการเสี่ยงโชค เพราะบรรยากาศบนเส้นทางสู่เกาะกงนั้น อยู่ในพื้นที่เลียบชายฝั่งทะเล มุ่งหน้าไปตามทางหลวงหมายเลข สี่สิบแปด ถนนสายหลักผ่านชุมชน ซึ่งสองข้างทางถูกพัฒนาพื้นที่ให้รองรับอุตสาหกรรมในอนาคต เพราะเกาะกงนั้นได้ถูกกำหนดให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศกัมพูชาเช่นเดียวกัน จากด่านชายแดนไทยสู่ตัวเมืองเกาะกงนั้น มีระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โดยระหว่างทางก็จะมีจุดที่สามารถแวะเที่ยวชมได้ เช่นวิหารโกรครก ประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปรก ที่คนเกาะกงและคนไทยต่างเคารพศรัทธา หลังจากชมวิหารโกรครกแล้ว เดินทางผ่านวงเวียนเทวรูปพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแห่งอาณาจักรขอม สู่แลนด์มาร์คสำคัญที่เป็นสัญญาณว่าเรากำลังเข้าสู่ตัวเมืองเกาะกง หรือกรุงเขมรภูมินทร์แล้ว นั่นก็คือสะพานเกาะกงค่ะ ซึ่งสะพานแห่งนี้มีความยาว หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร ข้ามแม่น้ำครางครืนหรือแม่น้ำเกาะปอที่สวยงาม แล้วยังจะได้เห็นวิถีชีวิตริมน้ำของชาวบ้านด้วยค่ะ ก่อนที่จะข้ามสะพานไปยังตัวเมือง จุดที่นักท่องเที่ยวจะต้องแวะชมนั่นก็คือ เจดีย์โบราณขุนช้างขุนแผน เจดีย์กลางน้ำ ที่แม้จะไม่สามารถระบุอายุที่แน่ชัด แต่เชื่อกันว่าน่าจะมีอายุเก่าแก่กว่า เก้าร้อย ปี และยังมีตำนานเขมรที่คล้ายคลึงกับขุนช้างขุนแผนของไทย โดยเป็นตำนานรักสามเศร้าระหว่างนางทับทิม ขุนช้างและขุนเพน ทั้งยังเชื่อกันว่าเจดีย์แห่งนี้มีทรัพย์สมบัติบรรจุอยู่ภายใน และคนที่นี่จะนิยมมากราบไหว้ขอพรให้ทำมาค้าขายดีค่ะ และเมื่อเข้าสู่ช่วงแดดร่มลมตกแล้ว บรรยากาศของเจดีย์กลางน้ำแห่งนี้ สวยงามและเป็นแหล่งพักผ่อนได้เป็นอย่างดี พักกันสักครู่แล้วกลับมาชมบรรยากาศในเมืองเกาะกงหรือเขมรภูมินทร์กันต่อในช่วงหน้าค่ะ ด้วยชื่อจังหวัดเกาะกง แถมยังมีสะพานยาวเกือบ สอง กิโลเมตรข้ามไปอีกนั้น ทำให้หลายๆคนอาจคิดว่าที่นี่เป็นเกาะ แต่จริงๆแล้วจังหวัดเกาะกงอยู่ในส่วนของแผ่นดินชายฝั่งค่ะ แต่ก็มีเกาะจริงๆที่ชื่อว่าเกาะกงอยู่ในจังหวัดด้วยเช่นเดียวกัน ข้ามสะพานเกาะกงสู่ตัวเมืองซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ มีการจราจรไม่หนาแน่นมากนักอาคารบ้านเรือนส่วนใหญ่เป็นลักษณะตึกแถวที่สูงเพียง สองถึงสาม ชั้น มีที่พักโรงแรมไว้รองรับนักท่องเที่ยวพอสมควร เพราะเกาะกงเป็นเส้นทางสายหลักที่สามารถเชื่อมต่อไปยังกรุงพนมเปญและสีหนุวิล เมืองท่าที่สำคัญของกัมพูชา แน่นอนว่าที่พักส่วนใหญ่จะอยู่ริมน้ำ เพราะนอกจากจะได้บรรยากาศเย็นสบายของสายน้ำแล้ว ทิวทัศน์ของสะพานเกาะกงนั้น ก็นับเป็นภาพที่สวยงามและดึงดูดสายตาอยู่ไม่น้อย ส่วนร้านนั่งกินดื่มแบบเก๋ๆ ก็มีให้นั่งเล่นพักผ่อนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และหากจะชมวิถีชีวิตของผู้คน แน่นอนว่าก็ต้องไปยังแหล่งรวมของกินของใช้ เครื่องอุปโภคบริโภค นั่นก็คือตลาดนั่นเองค่ะ แม้จะเข้าสู่ช่วงสายแล้ว แต่ความคึกคักของตลาดเกาะกง หรือตลาดเสาธง ก็ยังไม่ได้ลดน้อยลงไป ผู้คนยังมาจับจ่ายสินค้า ทั้งอาหารของสด เครื่องอุปโภคบริโภค ซึ่งส่วนใหญ่มาจากประเทศไทยนี่เองค่ะ และบางส่วนก็มาจากจีนและเวียดนาม แต่มองรวมๆแล้ว บรรยากาศไม่ต่างจากตลาดใหญ่ๆในบ้านเราเลยค่ะ อย่างที่ได้ชมกันไปในช่วงแรกว่าเกาะกงหรือปัจจันตคีรีเขตนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของไทย คนที่สืบเชื้อสายจากอดีตเรียกว่าไทยเกาะกง ซึ่งสามารถพูดคุยได้ทั้งสองภาษา คือภาษาไทยและภาษาเขมร แม้จะถูกกำหนดให้ถือสัญชาติกัมพูชา แต่ปัจจุบันก็ยังคงพบปัญหาผู้ที่กลายเป็นบุคคลไร้สัญชาติจากรอยต่อของการเปลี่ยนผ่านดินแดนในอดีต คนไทยเกาะกงส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ริมน้ำตามลุ่มแม่น้ำเกาะปอ แม่น้ำครางครืน แม่น้ำตาไต และแม่น้ำบางกระสอบ ด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์จึงเอื้อต่อการทำอาชีพประมง เลี้ยงกุ้ง และทำนา แต่สำหรับคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ บางส่วนก็ทำงานในนิคมอุตสาหกรรมเกาะกง บางส่วนก็ไปทำงานที่พนมเปญ และบางส่วนก็เลือกที่จะเดินทางเข้ามาทำงานที่จังหวัดตราดค่ะ เดินทางออกจากตัวเมืองไปตามถนนสาย สี่สิบแปด เพื่อชมพื้นที่โดยรวมของจังหวัดเกาะกง ก็จะพบกับธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์ ดังเช่นที่แม่น้ำตาไต แม่น้ำสายสำคัญที่เป็นแหล่งทำมาหากินของคนที่นี่ นอกเหนือจากอาชีพประมงแล้ว ยังเป็นเส้นทางล่องเรือชมธรรมชาติและน้ำตก ที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาใช้บริการ มีโรงแรมและรีสอร์ทเปิดให้บริการที่ริมฝั่งแม่น้ำ รวมถึงกิจกรรมต่างๆที่รองรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ สิ่งหนึ่งที่คนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ต่างก็ให้ความนับถือศรัทธา ก็คือพุทธศาสนา ที่เกาะกงมีวัดวาอยู่หลายแห่ง และวัดตาจาดในหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อหมู่บ้านตาจาด ก็เป็นศูนย์รวมใจของคนในหมู่บ้านแห่งนี้ ที่สำคัญคนที่นี่พูดสื่อสารภาษาไทย จนทำให้เรารู้สึกเหมือนไม่ได้ข้ามฝั่งมากัมพูชาเลยค่ะ วิถีชีวิตของพวกเขาก็คือทำสวน ทำไร่และประมง และแน่นอนว่าก็มีบางคนที่เดินทางไปทำงานที่จังหวัดตราด ที่หมู่บ้านตาจาดมีโรงเรียนไว้รองรับเด็กปฐมวัย ซึ่งจะเรียนพูดอ่านเขียนทั้งสองภาษา คือภาษาไทยและภาษาเขมร ก่อนที่จะไปศึกษาต่อในตัวเมือง บรรยากาศอบอุ่นคุ้นเคยแบบไทยๆในหมู่บ้านแห่งนี้ ทำให้เรารู้สึกว่าแม้กาลเวลาผ่านไป พวกเขาก็ไม่เคยลืมเลือนความเป็นไทยโดยสายเลือดเลยค่ะ ได้ชมบรรยากาศในตัวเมืองเกาะกง และเยือนถิ่นคนไทยในเกาะกงกันไปแล้ว พักกันสักครู่ แล้วกลับมาชมแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเกาะกงในช่วงหน้าค่ะ เกาะกง จังหวัดชายฝั่งทะเลในภาคตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชา มีลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นลุ่มแม่น้ำที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ อำเภอบางกระสอบในจังหวัดเกาะกงนั้น เป็นพื้นที่ที่ภาครัฐกำหนดให้เป็นเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืช รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ และเป็นที่อยู่อาศัยของนกนานาชนิดค่ะ เขตอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชบางกระสอบ เป็นพื้นที่ป่าชายเลนเนื้อที่กว่า สองร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร ที่ถูกจัดว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเส้นทางเดินสำรวจและศึกษาธรรมชาตินั้น เริ่มต้นที่ชุมชนท้องถิ่นบางขยัก ซึ่งที่นี่จะมีร้านค้าขายเครื่องดื่มและอาหารไว้บริการ หากจะเข้าชมเส้นทางท่องเที่ยวเขตอนุรักษ์บางกระสอบ ก็เสียค่าธรรมเนียมบำรุงสถานที่เล็กน้อย และสามารถจ่ายเป็นเงินไทยได้ค่ะ ที่คนละ ห้าสิบ บาท ทางเดินยกระดับสำหรับเดินศึกษาระบบนิเวศ ลัดเลาะผ่านแมกไม้ ป่าชายเลนอันอุดมไปด้วยต้นโกงกางขนาดใหญ่ แม้ในยามกลางวันที่ร้อนจัด ก็สามารถเป็นร่มเงาบังแดดได้เป็นอย่างดี เส้นทางเดินสำรวจนี้มีระยะทางยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ไปจนถึงแม่น้ำบางกระสอบ สะพานข้ามแม่น้ำบางกระสอบ ไฮไลท์สำคัญซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ เพราะเป็นสะพานแขวนสำหรับเดินข้ามแม่น้ำ ท่ามกลางป่าสีเขียวอันหนาแน่นและอุดมสมบูรณ์ นับว่าเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามและหาชมได้ยากค่ะ วิถีริมฝั่งแม่น้ำ มีเรือเล็กของคนท้องถิ่น ที่นอกจากจะใช้สำหรับทำประมงแล้ว ยังใช้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการนั่งเรือชมบรรยากาศ และวิถีริมแม่น้ำบางกระสอบ และทิวทัศน์ป่าชายเลน แต่หากไม่ได้ใช้บริการเรือ ก็มีหอชมทิวทัศน์ให้สามารถขึ้นไปชมบรรยากาศของเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชบางกระสอบ และสะพานแขวนที่โดดเด่นในมุมสูง ซึ่งก็เป็นภาพที่สวยงามไปอีกแบบค่ะ เมื่อชมธรรมชาติกันจนเต็มอิ่มแล้ว ที่เชิงสะพานแขวน ก็มีร้านค้าให้นั่งเล่นพักผ่อนแบบสบายๆ จะสั่งน้ำหรืออาหารมาทานเพิ่มพลังไว้เดินขากลับ ก็มีให้บริการ และแน่นอนว่าสามารถสื่อสารพูดคุยกันเป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ อย่างที่ได้ชมกันมาตั้งแต่ต้นค่ะ ว่าจังหวัดเกาะกงนั้นเป็นจังหวัดชายฝั่งทะเล ดังนั้นเราเปลี่ยนบรรยากาศไปชมชายหาดของเกาะกงกันบ้างค่ะ ที่เกาะกงมีชายหาดหลายแห่ง แต่ชายหาดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเกาะกงก็คือหาดปากคลอง ซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาพักผ่อน และในวันหยุดก็เป็นแหล่งนัดพบสังสรรค์ของคนในพื้นที่ด้วยเช่นกัน หาดปากคลองยังคงความเป็นธรรมชาติอย่างมาก นอกจากเพิงสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนแล้ว ก็ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างอื่นใดเข้ามารบกวนบรรยากาศของชายหาดขาวๆแห่งนี้ค่ะ และไม่ไกลจากชายหาดปากคลอง เป็นที่ตั้งของวัดปากคลองสนามควาย วัดเก่าแก่ที่นอกจากจะเป็นพุทธสถาน ซึ่งคนในพื้นที่ให้ความนับถือศรัทธา และมาทำบุญกันเป็นประจำแล้ว คนจากฝั่งไทยก็นิยมเดินทางมาเยี่ยมชม และไหว้พระขอพรหลวงพ่อหมึก พระเกจิชื่อดังอดีตเจ้าอาวาสวัดปากคลองแห่งนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ผ่านกาลเวลามานับร้อยกว่าปีแล้ว ที่คนเชื้อชาติไทยในอาณาจักรกัมพูชา ยังคงไม่ลืมเลือนความเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นภาษาและวิถีชีวิตจากรุ่นสู่รุ่น บางครอบครัวยังคงมีญาติพี่น้องอยู่ในประเทศไทย และพวกเขาก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงและความเจริญที่เข้ามาในพื้นที่ ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจ การค้า อุตสาหกรรม และการขนส่งจากเกาะกงสู่เมืองใหญ่ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวทางสังคมและวัฒนธรรมของชาวอาเซียน ที่แม้เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ในอดีต จะทำให้ต้องอยู่กันคนละเขตแดน แต่แท้จริงแล้วมีรากเหง้าและถิ่นกำเนิดในพื้นที่เดียวกัน หลายๆพื้นที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนที่จะมีเส้นเขตแดนประเทศ ต่างก็เป็นดั่งพี่น้องในผืนแผ่นดินเดียวกัน เป้าหมายการรวมตัวเป็นหนึ่งของประชาคมอาเซียน จึงต้องผ่านการเรียนรู้อดีต เพื่อให้เกิดความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Visions of ASEAN แล้วล่ะค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ